ส่งงานครับ Xpender นะฮะ คันนี้เข้ามาจูนแก๊ส LPG นะฮะ ยี่ห้อยุโรปแก๊สจูนแบบ real time แบบจับ AF นะฮะ คันนี้ก็ก่อนมาก็เป็นระบบ OBD นะฮะ ผมก็สั่งยกเลิกหมดเลยนะฮะ ก็สามารถไปเสียบ OBD Smart Gate ใช้งานได้เลยนะฮะ มาแบบท่วมๆ กลับให้แบบตึงๆ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ Xpender นะครับ จูนแก๊ส LPG นะฮะ ยุโรปแก๊สนะฮะ คันนี้จูนแก๊ส LPG ยี่ห้อยุโรปแก๊สจูนแบบ real time แบบจับ AF นะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ Xpender จูนแก๊ส LPG นะฮะ ยี่ห้อยุโรปแก๊สจูนแบบ real time เดิมสนิททุกอย่างนะฮะ อ้าวแปลว่ามันอืด โอเค ส่งงานครับ